คนที่ไปทำความผิดมา ก็จะพยายามขวนขวาย เพื่อที่จะปกปิดความผิดของเขาไว้ พระพุทธเจ้าได้เรียกคนเหล่านี้ว่าอย่างไร สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าขอน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า ในพระสูตรที่ว่า ทำชั่วได้ชั่ว มาสาธยายค่ะ ความยากจนและการกู้หนี้ท่านกล่าวว่าเป็นความทุกข์ในโลก คนจนกู้หนี้มาเลี้ยงชีวิตย่อมเดือดร้อน เพราะเจ้าหนี้ติดตามบ้าง เพราะถูกจับกุมบ้าง การถูกจับกุมนั้นเป็นความทุกข์ของผู้ได้กาม ถึงแม้ในอริยวินัยนี้ก็เหมือนกัน ผู้ใดไม่มีศรัทธา ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ สั่งสมแต่บาปกรรม กระทำกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ปกปิดอยู่ด้วยการกระทำทางกาย ทางวาจา ทางจิต เพื่อไม่ให้ผู้ใดรู้จักเขา ผู้นั้นพอกพูนบาปกรรมอยู่เนืองนิดในที่นั้นๆ คนชั่วทำบาปกรรม รู้สึกแต่กรรมชั่วของตน เสมือนคนยากจนกู้หนี้มาบริโภคอยู่ ย่อมเดือดร้อน ความตริตึกที่เกิดจากวิปฏิสาร ความร้อนใจ อันเป็นเครื่องทรมานใจ ย่อมติดตามเขาทั้งในบ้านและในป่า คนชั่วทำบาปกรรม รู้สึกแต่กรรมชั่วของตน ไปสู่กำเนิดเดรัจฉานบางอย่าง หรือว่าถูกจองจำอยู่ในนรก การถูกจองจำนั้นเป็นทุกข์ ชนิดที่ธีรชนไม่เคยประสบเลย สาธุค่ะ